สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ลุงแอร์รี่ Channel ครับ วันนี้เรามาหว่านข้าวกัน
นาตม นาตม
นาตมครับ นาตม อ้าว มีไฮไลท์ มีช็อตเด็ดด้วยนะครับ
ปลาดุกนา ปลาดุกนา
ดูนะครับ มาลุ้นกันนะครับ อาจารย์จุ้ยเราจะได้อะไรครับ นายจุ้ยหากินหมาน วันนี้จะหมานสมชื่อไหมครับ ต้องลุ้นนะครับ วันนี้บอกว่าปลาดุกตัวนี้ถ้าไม่ได้ไม่เลิกนะครับ
ไม่ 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 นี่ครับ ไม่ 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 นี่ครับ นี่ครับ
โอ้ เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้มครับ ได้มาทิศ ได้มาทิศ โชว์หน่อยครับ โชว์หน่อยครับ หนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้ม ปลาดุกนา แปลงนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ พันธุ์ข้าวของเรา สวยงามกันเลยทีเดียว ครับผม ฝากช่องไหม นายจุ้ยหากินหมาน
ฝากด้วยครับ นายจุ้ยหากินหมานอีสานบ้านทุ่งครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์กันด้วยครับ
ครับผม ครับ